สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพิจิกนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับจะเป็นการเปิดจิตรับเอาพลังจากจักรวาลนะครับหรือพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาที่ตัวหมอตุลนะครับและใช้พลังงานนั้นอ่านไพ่ยิปซีให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดังนั้นแล้วหากพลังที่ส่งออกไปนะครับเป็นพลังงานด้านบวกท่านก็สามารถรับเอาไปได้เลยนะครับแต่หากเป็นพลังงานด้านลบนะครับท่านก็จะได้หาทางป้องกันระวังแก้ไขนะครับโดยหมอตุลจะให้คำแนะนำในการระวังไว้ด้วยนะครับ ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่หมอตุลมียึดหลักแนวทางพระพุทธศาสนาในการให้คำแนะนำด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในการทำนายดวงกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงาน ของชาว ราศีพิจิกนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ สำหรับชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของ ชาว สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกนะเปิดเดือนมาปุ๊บแม่พลังงานบวกเข้ามาหาคุณเต็มๆเลยนะครับ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับนะครับรางวัลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญมากๆนะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะได้ ติดต่อนะครับมาจาก ลูกค้าเก่าๆนะครับเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ตัวหกถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงการหวนคืนนะครับการหวนคืนเนี่ยอาจจะมีลูกค้าที่ไม่ได้ติดต่อคุณมานานแล้วอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมานะครับหรือไม่นะครับคุณอาจจะได้รับการลงทุนนะครับจากสิ่งเก่าๆและมันเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไม่ใช่สิ่งเก่าๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณได้รับรางวัลมาเลยก็เป็นไปได้นะครับรางวัลจากเจ้านงเจ้านายนะถ้าคุณทำงานประจำนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญด้วยนะครับเพราะว่ามีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมากำกับด้วยนะครับอ่าเป็นพลังงานของการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับถือว่าเปิดเดือนมาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกเลยนะครับเปิดเดือนเกิดมาก็ดีเลยนะครับได้รับของขวัญได้รับโบนัสโบนัสด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับแถมเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับคุณก็ได้รับพลังของความแข็งแกร่งอีกนะครับพลังของสแตงค์นะครับแปลว่าคุณจะมีพลังมากๆเลยนะครับในช่วงนี้นะแถมยังได้รับพลังสองเหรียญสนุกสนานกับการทำงานอีกต่างหากนะครับความสนุกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะมันเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขนะครับอ่าสนุกปุ๊บนะครับเราก็จะทำงานอย่างด้วยความคืนเคงนะครับสามารถที่จะไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้นะครับมีความยืดหยุ่นปรับตัวไปตามสถานการณ์นะครับนี่เป็นตัวตลกเลยเห็นไหมครับมีเกณฑ์เช่นกันนะครับที่อาจจะได้รับ งานมากกว่าหนึ่งงานก็เป็นไปได้นะในช่วงกลางเดือนนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะไปหารายได้พิเศษหางานเสริมด้วยก็เป็นไปได้นะครับหรือนะครับอาจจะมีการติดต่อนะครับอยากจะมาซื้อตัวคุณจากบริษัทอื่นๆก็เป็นไปได้นะครับมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่จะมีทางเลือกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานในชีวิตคุณนะครับถ้าคนที่มองหางานใหม่อยู่นะครับก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับในช่วงกลางเดือนที่อาจจะได้ช่องทางใหม่ๆในการทำงานนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะครับอาจจะเริ่มเปิดทางเลือกนะครับงานเก่าเริ่มมันประสบความสำเร็จโหงานเก่างานใหม่เข้ามาหาคุณแบบต่อเนื่องเลยนะครับเรียกได้ว่ามาหลั่งไหลมาทุกสาสารทิศเลยนะครับแถมคุณก็มีแรงซะด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาแล้วก็แบบโอ้ยฉันไม่เอางานเยอะเกินไปเบิร์นเอาท์ไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับเพราะมีสแตงค์มากำกับเนี่ยแปลว่าคุณจะมีแรงครับพูดง่ายๆเลยช่วงเนี้ย สมองเปิดแรงเปิดนะครับทั้ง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 กายทั้งใจพร้อมเลยนะครับพร้อมลุยเต็มที่นะครับแล้วก็ได้รับความสนุกสนานในเรื่องการทำงานอีกต่างหากนะครับมันก็เลยทำให้คุณนะครับประสบความสำเร็จอย่างดีงามเป็นเดือนเกิดที่ดีมากๆเลยนะครับดวงรุ่งเลยนะครับนี่นะครับมี The Star มากำกับแปลว่าดวงคุณรุ่งโรจน์โชติช่วงมองไปได้ถึงอนาคตเลยนะครับแล้วก็มีพลังของพระเดชเข้ามาช่วยด้วยนะครับโอ้โหมีเกณฑ์สูงมากๆนะครับที่ชาวราศีพิจิกนะครับจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีทั้งไพ่ตัวหกถ้วยขึ้นมาในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนนี่ก็หกถ้วยนี่ก็รางวัลนะครับหรือจากสิ่งเก่าๆอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับแต่เป็นในทางที่ดีนะครับแถมในปลายเดือนเนี่ยก็จะมี Emperor ขึ้นมานะครับ Emperor พลังแห่งอำนาจนะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะหนุนหลังนะครับพลังของพระเดชนะมีโอกาสนะครับที่คุณอาจจะมีเริ่มมีผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณก็จะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากลูกคงลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับแถมพระเดชอย่างเดียวไม่พอนะครับมีพระคุณอีกต่างหากนะครับช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกมีปิยวาจามากนะครับคุยอะไรกับใคร ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงนะครับเรียกได้ว่ามีสองถ้วยขึ้นมานะครับมีพลังของเอมพาตี้นะครับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงนะครับหรือแม้กระทั่งลูกคงลูกค้าเนี่ยมาคุยกับคุณเขาก็หลงเสน่ห์คุณไปหมดนะครับทั้งพระเดชทั้งพระคุณนะครับบทจะแข็งก็แข็งนะครับบทจะเด็ดขาดกันนี่เลยนะครับเป็น Emperor เลยนะครับคำไหนคำนั้นนะครับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อฟังคุณหมดนะครับแต่บทจะอ่อนนะครับคุณจะรู้รู้เขาเรียกว่ารู้จักยืดหยุ่นนะครับรู้จักพลิกแพลงตามสถานการณ์นะครับบางสถานการณ์ต้องแข็งก็ใช้พระเดชนะครับบางสถานการณ์จะอ่อนก็ใช้พระคุณนะครับโอ้โหดวงค่อนข้างจะเปิดมากๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีสิ่งที่จะต้องพึงระวังไว้หนึ่งใบนะครับเป็นพลังงานลบใบเดียวเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะก็คือพลังของความต้องการความโหยหาเสพติดความสำเร็จนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพอมันสำเร็จแล้วอยากสำเร็จอีกอาจจะเป็นพลังงานด้านเดียวเลยนะครับที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระวังนะครับก็คือช่วงนี้เนี่ยพอทำอะไรแล้วมันโหมันเห็นความหวังนะมันสำเร็จนะก็เลยโหยหาอยากสำเร็จมากขึ้นก็เลยทำให้นะครับคุณไปวิ่งไล่ตามไล่ล่านะครับไล่ล่าหาความฝันไล่ล่าหาความสำเร็จซึ่งถ้าคุณไล่ล่ามากจนเกินเหตุไปอาจจะไม่ดีกับคุณนะครับเพราะว่าคุณก็อาจจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะครับตอนนี้เสพสุขก่อนนะครับงานกำลังรุ่งดวงกำลังเปิดเพราะฉะนั้นลงมาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปโหยหาสิ่งใหม่ๆนะครับทำวันนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆไปตามขั้นตามตอนของมันเองนะครับแต่ถ้าคุณไปวิ่งไล่ล่านะครับกลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้รับความสุขสักทีนะครับเพราะอย่างที่บอกนะความสุขต้องเกิดขึ้นทันทีนะครับทำงานไปสนุกไปคุณก็จะได้รับความสุขโดยพลันนะครับแต่ถ้าคุณไปวิ่งไล่ล่าตามหาอนาคตอยู่อย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันสักทีก็กลายเป็นไม่มีความสุขอยู่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นหยุดก่อนนะครับพลังงานด้านลบด้านเดียวของคุณอย่าให้มันมาทำร้ายคุณได้นะครับพลังของความต้องการความขาดแคลนความไล่ล่าสำเร็จแล้วอยากสำเร็จอีกนะครับเสพติดโดพามีนเสพติดโดพามีนเนี่ยต่อให้มันเป็นเสพติดโดพามีนด้านดีด้านวิ่งไปหาความสำเร็จก็ตามนะครับแต่มันทำให้คุณไม่ได้รับความสุขในปัจจุบันนึกออกไหมครับมันก็ไม่ดีนะครับอย่าไปวิ่งไล่ตามนะครับไม่ว่าจะตามความฝันมากจนเกินเหตุไปคุณก็จะเหนื่อยคุณก็จะไม่มีความสุขกับปัจจุบันอยู่นั่นแหละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับอำนาจบารมีเกิดขึ้นแล้วนะครับทั้งอำนาจพระเดชทั้งพระคุณนะครับตรงกลางคือบารมีนะครับบารมีเกิดแล้วนะครับอยู่กับบารมีก่อนทำมันอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวความสำเร็จแบบเดอะสตาร์จะเข้ามาหาชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะครับแหมดวงการงานนะครับสมเป็นเดือนเกิดจริงๆนะครับรุ่งมากๆเลยนะครับอ่ะลุยกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกต่อไปมาดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนเกิดคุณเดือนนี้นะครับขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ โอ้การงานรุ่งนะครับเปิดเดือนมารุ่งเลยนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับการเงินคุณนะครับจะได้รับการสนับสนุนมีเกณฑ์สูงมากๆเลยนะครับที่ชาวราศีพิจิกนะอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญแล้วก็มาพร้อมกับเงินซะด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้แต่งานไม่ได้เงินไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่างานคุณก็รุ่งนะครับได้รับอ่าจากจากสิ่งเก่าๆจากการ support sup จากลูกคงลูกค้าเก่าๆอะไรก็ตามนะครับหรือจากเจ้านายรางวัลจากโบนัสจากเจ้านายก็ตามนะครับการเงินก็สอดคล้องกันนะครับมี Queen of Pentacles แปลว่าได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับแถมยังได้รับการยักย้ายถ่ายเทมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่คุณอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับหรือว่าได้เปลี่ยนงานใหม่หรืออะไรต่างๆนานาก็ตามเปลี่ยนหน้าทงหน้าที่อะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับแต่ Temperance เนี่ยมันหมายถึงว่าการปรับจูนที่พอดีนะครับอ่าคุณจะเริ่มรู้สึกถึงการอ่ายังไงครับเริ่มเริ่มเงินเพียงพอนะครับรายได้รายจ่ายนี่โอ้โหสบายสบายเรียกได้ว่าลื่นนะครับช่วงนี้ไหลลื่นเลยนะทั้งการงานการเงินคุณอยู่ในช่วงที่สะพัดมากๆเลยนะครับแถมกลางเดือนนะครับก็มีพลังงานของการงอกงามขึ้นอีกนะครับโอ้โหช่วงนี้โฟล์มากๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามมีเกณฑ์เหมือนกันนะที่อาจจะมีใช้เงินกับเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะอาจจะโดนคู่ข่งคู่แข่งถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อิจฉาริษยาคุณอยู่ก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเขาอาจจะหาทางนะครับเลื่อยขาหรือว่าหาทางทำอะไรที่เป็นการโจมตีคุณนะครับเพื่อเพราะว่าหยุดนะครับดวงกำลังแรงพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับทำงานประจงประจำพอดวงมันแรงปุ๊บเริ่มมีคนหมั่นไส้นะครับอาจจะไปหาทางทำอะไรที่แบบว่ามาโจมตีคุณก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นระวังสักนิดนึงเหมือนกันนะครับระวังพวกคู่แข่งที่อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยจะดีแล้วก็ไปทำการอะไรโดยเฉพาะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะเขาอาจจะไปเริ่มที่จะไปปรับกลยุทธ์มาสู้กับคุณก็เป็นไปได้เพราะคุณกำลังแบบว่าเติบโตขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนเกิดนี้นะครับโอ้โหเงินคุณนี่หลั่งไหลมาแบบเก้าหน้าเลยนะครับเลขเก้านำโชคมาเลยนะครับเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะดีกับการงานเลยนะครับแปลว่าเงินคุณจะหลั่งไหลเข้ามาสารพัดสารเพนะครับ ทำอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่งานหลั่งเข้ามาอย่างที่หมอตุลบอกนะงานมาพร้อมเงินนะครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะครับแถมยังโอมีโอกาสสูงจริงๆเลยนะครับที่คุณอาจจะได้รับรายได้จากช่องทางเก่าๆของคุณนะครับลูกค้าเก่าๆเพราะว่าขึ้นมาหกถ้วยขึ้นมาทั้งในเรื่องการงานและก็การเงินเลยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์นะครับได้รับรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่โบนงโบนัสนี่มาแน่ๆเลยนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะครับจะเป็นช่วงที่คุณมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็น ดี เอ็ม เพส เลยนะครับโอ้ถ้าทำงานทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับเกี่ยวกับความสวยความงามยิ่งรุ่งนะครับเพราะว่ามี ดี เอ็ม เพส ขึ้นมากำกับนะครับแปลว่าเงินคุณเนี่ยจะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่หมอตุลบอกนะอาจจะต้องมีความใจแข็งบ้างนะครับในเรื่องของการใช้เงินนะครับแล้วก็ ระวังคู่แข่งไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีทั้ง ห้า ดาบขึ้นมา แล้วก็มีทั้ง Queen of Swords ขึ้นมา แต่ก็เป็นพลังงานกลางๆนะครับ ไม่ได้ลบไม่ได้แย่นะครับ อาจจะแค่มาเตือนๆนะครับ ว่าอาจจะมีใครเข้ามาหยิบยืมเงินก็เป็นไปได้ เพราะช่วงนี้เงินมันกำลังสะพัดนะครับ ก็ต้องระวังเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว หรือแม้กระทั่งคู่ขงคู่แข่งที่อาจจะไปเริ่มหากลยุทธ์มารับมือกับคุณนะครับอ่ะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่รุ่งมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ สมเป็นเดือนเกิดจริงๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ เอาต่อไปนะครับ มาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับ การงานรุ่งการเงินโลดมาดูความรักบ้าง ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับ เดือนเกิดจะเป็นยังไงนะครับ ความรักกับคนที่มีคู่นะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของชาว แม่สำหรับดวงความรักนะ การงานการเงินคุณเด่นมากนะครับ แต่ความรักเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับอ่า มีไพ่ของความเป็นอัตตานะครับไพ่ของแฮงแมนนะครับ ความโลกส่วนตัวสูง ความเป็นคนขวางโลก ยึดมั่นแบบอาจจะเป็นเกิดจากฝั่งคุณก็ได้บางทีก็ต้องยอมรับตัวเองบ้างเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ เนื่องจากช่วงนี้การงานการเงินคุณเด่นคุณโลดนะครับ อาจจะมีภาวะของการหลงตัวเองขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ เป็นอาจจะเป็นที่ฝั่งคุณหรืออาจจะเป็นที่ฝั่งคนรักก็เป็นไปได้นะครับ ยึดความเป็นอัตตายึดความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ฟังใครมากจนเกินเหตุนะครับ ถ้าเป็นฝั่งคุณจำเป็นจะต้องลดลดลงเลยนะครับ แล้วก็คิดมากเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ อยากจะได้ความสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นพวก perfectionist นะครับ ชอบกังวลกับอนาคตนะครับ แล้วก็โอ้ขวางโลกไอ้พวกขวางโลกพวกอินดี้จัดนี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนรักนะครับ กลับมาอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับ ถ้าเป็นฝั่งคนรักเนี่ยก็จำเป็นจะต้องอ่าใช้ถ้าเป็นคุณไปเจอสายอินดี้สายขวางโลกเนี่ยคุณก็จำเป็นจะต้องปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ปล่อยเวลาที่เขาจะไปอยู่กับโลกของเขาเนี่ยต้องปล่อยปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอพอพวกนี้นี่จะค่อนข้างจะไปสั่งเขายากนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้หลักของการปล่อยเขานะครับ เราทำของเราดีกว่านะครับ ช่วงนี้งานกำลังรุ่งเงินกำลังรุ่งอ่ะแฟนมันปวดหัวมันสร้างอะไร ปล่อยไปก่อนนะครับ สนใจงานสนใจเงินดีกว่านะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับไอ้พวกขวางโลกเนี่ยมันก็จะกลับมาปรับจูนได้เองนะครับ เพราะว่าในช่วงกลางเดือนก็จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับอ่าเป็นไปได้นะครับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนในแดนไกลก็เป็นไปได้ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องของความขวางโลกความอินดี้ความไม่ค่อยจะวัฒนธรรมไม่ค่อยจะตรงกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามี The World ขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีความมองกันในแง่ดีอยู่นะครับหลังจากที่ต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีเหตุปะทะเรื่องเกี่ยวกับความเอาแต่ใจเรื่องเกี่ยวกับความขวางโลกหรือว่าความเป็น perfectionist มานะครับพอเข้ามาในช่วงกลางเดือนอ่ะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีอีกแล้วนะครับดีก็คือมองกันในแง่ดีนะครับมองกันมีความหวังซึ่งกันและกันเป็น The Star ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ความรักค่อนข้างจะราบรื่นแต่อย่างไรก็ตามปลายเดือนเอาอีกแล้วนะครับมีปัญหาขึ้นมาอีกแล้วนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแอบไปทำอะไรโดยไม่บอกอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมานะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนหวือหวามากพอสมควรเหมือนกันนะครับก็จะมีความเป็นอัตตาขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับอาจจะมีมือที่สามนะครับเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณก็เป็นไปได้นะครับต้องระวังเลยนะสัญญาณมาเหมือนกันนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยที่เขาทำตัวแปลกๆไม่แน่เหมือนกันนะครับในช่วงปลายเดือนเขาอาจจะมีภาวะปิดบังซ่อนเร้นนะครับหรือถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับชู้สาว ก็ตามนะครับอาจจะเป็นการที่แอบไปทำอะไรโดยไม่บอกคุณก็เป็นไปได้นะครับอาจจะไปทำอะไรที่ผิดกับคุณนะพูดง่ายๆเลยนะครับมันก็เลยเกิดความพลังไฮเพทีมันก็คู่มากับแปดดาบนะครับมันก็แอบไปทำอะไรลับหลังอย่างแน่นอนนะครับมันก็เลยเกิดความรู้สึกไม่ชัดเจนขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามมีไพ่ของการให้อภัยหรือการคืนดีกันขึ้นมากำกับด้วยนะครับไม่ได้มีเหตุทะเลาะกันใหญ่โตนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะที่ตึงๆกันสักนิดนึงนะครับแอบไปทำอะไรแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณก็เช่นเดียวกันนะครับคุณแอบไปทำอะไรเนี่ยชิงบอกไปก่อนเลยนะครับบอกในช่วงกลางเดือนนี่แหละครับดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าช่วงกลางเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกำลังโรแมนติกนะครับอย่าไปรอให้เขาจับได้เองจะดีกว่านะครับเคลียร์ไปก่อนเลยชิงบอกไปก่อนความผิดอาจจะเบาบางลงนะครับเพราะว่าปลายเดือนเนี่ยมีไพ่ของการให้อภัยซึ่งกันและกันมาอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ได้มีเหตุทะเลาะกันใหญ่โตหรือว่าแตกหักอะไรกันนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ลุ่มลุ่มดอนดอนลิ้นกับฟันนะครับมีกระทบกระทั่งกันบ้างมีแอบไปทำอะไรผิดผิดกันเล็กๆน้อยๆบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสีสันของความรักเพราะว่าไพ่ High Priestess นี่ก็แปลอีกด้านหนึ่งว่ามีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะพอมันมากำกับคู่กับ Page of Wands ก็แปลว่าเฮ้ยเสน่ห์ตรงนี้มันก็อ่ะมียังยังยังรักกันอยู่พูดง่ายๆนะครับพอทะเลาะกันแบบหรือว่ามีอะไรที่แอบแอบไปทำหรือมีคู่แข่งมาพอให้กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มพอให้ได้หึงได้หวงกันพอสมควรเท่านั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเอาก็ถือว่าเกณฑ์ความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพอให้อ่าปวดหัวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังรักกันดีนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าชาวราศีพิจิกในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับจะมีใครเข้ามาไหมในเดือนเกิดของคุณเดือนนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับ ขอดูความรักคนโสดชาว ราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนโสดนะครับ สำหรับดวงความรักคนโสดนะ คนโสดนะครับ อันเดียวกับคนมีคู่เลยนะครับ พลังของอัตตานะครับ ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งขวางโลกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไปได้สูงมากนะครับ ช่วงนี้กำลังประสบความสำเร็จนึกออกไหมครับ ดวงกำลังรุ่งนะ การงานการเงินเป็นไปได้สูงเลยนะ ที่พลังนี้อาจจะเป็นฝั่งคุณนะครับ ต้องดูตัวเองเลยนะครับ ว่าเป็นอยู่หรือเปล่า เป็นอยู่ก็ปรับปรับลงมานะ เพราะมันขึ้นมาทั้งฝั่งคนมีคู่ ขึ้นมาทั้งฝั่งคนโสด ขึ้นมาฝั่งคนโสดเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะ ที่พลังงานเนี้ยอาจจะลงไปที่คุณเต็มๆเลยนะ เพราะขึ้นมากับ Emperor ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงจนเกินเหตุนะครับ เรียกได้ว่าไม่อยากจะเอาความรักเลยก็เป็นไปได้นะครับ มีความรู้สึกว่าถ้าใครเข้ามาหาฉันเนี่ยต้องมาตามฉันเท่านั้นนะ ฉันไม่ยอมที่จะอะไรทั้งนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้มีเหตุของการปิดใจนะครับ หรือนะครับคุณอาจจะไปเจอสายนี้ก็เป็นไปได้นะครับ พวกหลงตัวเองนะครับ พวกนี้ส่วนมากจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีนะครับ เข้ามาในชีวิตคุณนะครับ เป็น Emperor เลยนะครับ หนักไปทางพระเดชเลยนะครับ เป็นพวกแบบว่ามีอิทธิพล มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะครับ อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นผู้ใหญ่มีหน้ามีตา มีฐานะทางสังคมสูงซะด้วยนะครับ แต่ก็มาพร้อมกับความหลงตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งสุดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับ โอ้จะมีคนที่เข้ามาทำความปวดหัวให้กับชาวโสดราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกลางเดือนมานะครับ คนคนนี้มาเต็มเลยนะครับ แล้วก็มองกันไปได้ถึงอนาคตยาวๆเลยนะครับ อาจจะมีใครเข้ามาบางคนนะครับ ที่เป็นพวกอิทธิมีอำนาจนะครับ มีอำนาจเป็นมีหน้ามีตาทางสังคม แล้วก็เข้ามานะครับ ปฏิบัติกับคุณค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ถ้าคุณรับนิสัยเขาได้นะครับ ถ้าคุณรับความแบบมั่นใจตัวเองจนเกินเหตุได้นะครับ หรือไม่นะครับ ฝั่งคุณเองก็ตามนะครับอาจจะมีการลดลดลงนะครับ ในเรื่องของความที่ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ พอมากลางเดือนนะครับสำหรับชาวโสดนะ ดวงความรักของคุณพลังงานนะครับจะเป็นสิบเหรียญเลยนะครับ แปลว่า fulfill เลยนะครับ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณเจอกันได้เร็วมากเลยนะครับ อาจจะมีการปรับตัวนะครับ เออปรับจูน ถ้าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่หลงตัวเองนะ อาจจะปรับเริ่มปรับลงมานะครับ เริ่มมีความให้กันและกันมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเป็นฝั่งเขานะครับ คุณอาจจะเห็นในข้อดีอะไรหลายๆอย่างของเขาก็เป็นไปได้นะครับ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทรัพย์มีสมบัติมากพอสมควรเลยนะรวยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เป็นสิบเหรียญขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มองกันไปในอนาคตได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคาดหวังความสัมพันธ์ว่ามันจะ คืบหน้าไปอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีไพ่ของตัวการจับผิดการหวาดระแวงอาจจะเป็นฝั่งคุณก็เป็นไปได้นะครับเพราะช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องมีใครเข้ามาในชีวิตก็ได้งานการงานการเงินฉันประสบความสำเร็จฉันรุ่งอยู่แล้วนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าถึงเขาจะมาดีแค่ไหนก็ตามก็ยังจับผิดอยู่นะครับมีพลังงานของการจับผิดการหวาดระแวงนะครับหรือถ้าไปเกิดจากฝั่งเขาก็เช่นกันนะครับคุณอาจจะไปเจอพวกที่ค่อนข้างที่จะ เลือกเยอะพูดง่ายๆนะครับเลือกเยอะเพราะว่าเขาก็มีอำนาจมีบารมีนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับมันก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะมีความชิวๆซึ่งกันและกันอยู่นะครับยังไม่บอกว่าโอ้โหถึงขั้นหวือหวาเพราะว่าไพ่ความโรแมนติกยังไม่มีนะครับจะเป็นลักษณะที่คุยกันไปเรื่อยๆพูดง่ายๆคุณจะได้เจอคนคุยนะครับและคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่าเรียกได้ว่ามีบุญมีบารมีเป็นคนดีเลยนะครับมีไฮโลฟานขึ้นมากำกับนะครับถึงแม้ท่าทีของเขาเนี่ยอาจจะดูเป็นคนหลงตัวเองหรือว่าเป็นคนมีอำนาจมีอะไรต่างๆมาก็ตามนะครับแต่ลึกๆเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะครับเป็นคนที่มีบารมีเลยนะครับมีมีตรงกลางเลยนะครับระหว่างอำนาจกับอิทธิพลเพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขาอาจจะดูแบบว่ามั่นใจตัวเองเกินเหตุนะครับเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยส่วนมากก็จะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามลึกๆเขาค่อนข้างจะเป็นคนดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณเลยนะครับอ่าเป็นตัว judgment ขึ้นมาเลยนะครับบุญนำพาวาสนาส่งนะครับคุณจะได้เจอกับคนที่คุยกับคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ต้องเลิกจับผิดก่อนนะครับเลิกจับผิดเลิกหวาดระแวงนะครับถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปเป็นคนรักได้นะครับต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายหลงตัวเองก็ลดลงหน่อยนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายจับผิดก็ลดลงหน่อยแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาอันนี้ก็ต้องปล่อยให้ฟ้าตัดสินได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับอ่าแล้วก็จบคำทำนายของช่องทาโร่วิตุลเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลกดเข้าไปในช่อง playlist ได้เลยนะครับหมอตุลได้รวบรวมเอาไว้ให้แล้วตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลก็ติดต่อมาได้ทาง add ไลน์นะครับหรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านฝากกดติดตามช่องทาโร่วิตุลด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม